เฮ้ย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  โรโรสวัสดีครับทุกคนคุณ KunGameAdventurer นะครับวันนี้เราจะกลับมาเล่นกับ Toy Shire นะครับผมเคยเล่นตัว demo ไปเมื่อ นานมาแล้วนะครับก็ตอนนี้ตัวเกมก็เข้าสู่เอ่อ Early Access แล้วนะครับก็เลยคิดว่าผมน่ะจะมาลองเล่นมันเลยสักกันนะครับก็มันจะมีอะไรเอ่อต่างจากเดิมมั่งก็มาดูกันนะกันนะครับ อ่า เพลงเกมนี้ก็ยังสนุกเหมือนเดิมเลยครับ สำหรับคนที่เอ่อไม่ได้ดูตัว demo มานะครับก็ตัวเกมนี้เนาะก็จะเป็นเกมแนว Tower Defense ครับที่เราจะเล่นเป็นหนูน้อยเควินนะครับในการเอ่อสร้างป้อมทหารแล้วก็ต่อสู้กับหุ่นกระป๋องหุ่นยนต์แล้วก็ พวกแมลงเนาะเห็นใน option มันมีแบบว่าทำให้แมลงน่าเกลียดน้อยลงน่าจะมีการต่อสู้กับแมลงอะไรอย่างนี้ด้วยนะครับแต่ว่าผมก็ยังไม่รู้เหมือนกัน มาแล้วนะครับตอนนี้เราอยู่ที่ Kevin Room นะ Chapter หนึ่ง Homecoming เนาะก็บ้านที่เต็มไปด้วยเอ่อ ของเล่นเต็มไปหมดเลยแล้วก็เควินเขาเรียกว่าเพื่อนตัวน้อยนะครับเป็นแมวเหรออ่านไม่ทันเหมือนกันนะครับเมื่อกี้
I'm going to my room, Mummy.
อ่าเขาบอกว่าเควินนะครับจะมาเล่นอยู่ในห้องแล้วนะครับขอแม่มาเล่นแป๊บนะครับ
I'm back, my friends.
กลับมาแล้วเพื่อนรักนะครับก็
I thought school would never end today.
คือ เรียกไอ้ตัวเอ่อของเล่นนะว่าเพื่อนเนาะก็ น่าจะเล่นอยู่คนเดียวนั่นนะครับเราเศร้าเลย
Let's pick up where we left off.
เอ อมา ตัวไหนนะครับนี่คือศัตรูเป็นดัมมี่เนาะดัมมี่ดัมมี่ งั้นอ่ามาแล้วนะครับเจเนอเรลยินดีที่เจอคุณครับมาช่วยกันนะครับ ก็ปกป้องฐานไว้จากการอ่าได้ได้ได้อันนี้รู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 ้นะครับเออเลื่อนซ้ายเลื่อนขวานี่เป็นกระเป๋านะครับไปต่อนะครับ ห้องสวยนะครับ <laughs> ให้มีเฮ้ยมีรถไฟด้วยว่ะให้ start preparation time เรียบร้อยนะครับจัดเลยก็เดี๋ยวเล่นเลยแบบเร็วๆเลยแล้วกันเนาะ ผมว่าเคยเล่น demo มาแล้วเป็นแหละ
You must protect it.
เออ แล้วก็อันนี้คือศัตรูมาจากกระเป๋าของน้องเควินทางขวามือนะครับ มันจะโผล่ขึ้นมาเอง ชึบชึบชึบ แล้วก็ใช้อันนี้ยิงก็น่าจะได้มีเพิ่มความเร็วด้วย go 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 เร็วๆนะครับเพราะว่า ไม่รู้ไม่แน่ไม่แน่ใจว่าคลิปนี้จะเล่นเลยจากที่เล่น demo ไปหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ก็เขาบอกว่าเอา Rifleman มาช่วยนะครับ
Come here.
เออเลย มันปาเองด้วยนะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เร็วไปหน่อยมีแบบใช้คีย์บอร์ดเลื่อนปุ่มได้ไหมไม่ได้นะครับเอามามาทหาร ทหารทหารทหารไปไปไป ตึ๊บตึ๊บตึ๊บเดินไปครับเดินไป ระยะการยิงดูยังไงวะ อ่าเอ่อคุณรอดสำหรับ wave แรกมาแล้วนะครับ ก็ถ้าชนะเกมนี้ต้องเอาจัดการกับศัตรู จัดการกับศัตรูทุก wave อะไรอย่างนี้เนาะทำให้มันไม่ไปถึง base เราเนาะ เก็บยี่สิบตากูรักก็อันนี้คือ mini bot นะครับเป็น เราต่อสู้กับหุ่นกระป๋องเล็กๆอยู่เนาะ ชึบชึบชึบ บอกว่าอัปเกรดได้ด้วยนะครับ ก็อัปเกรดเลยแล้วกัน มันจะ ยิงเร็วขึ้นนะฮะแล้วก็ แรงขึ้นด้วยเนาะ จะอัปเกรดหรือว่าจะสร้างอันอีกอันหนึ่งดีวะเออสิบแล้วครับ ชึบอืมเขาเควินก็หยิบมาจากกระเป๋า กระเป๋าอะไรก็ไม่รู้นะ
I need you.
ชุบ เควิน ไปนั่นไง ชึบ มาตรงนี้แล้วกัน Solar Tower นะครับสองอันไปเลยแล้วค่อยอัปเกรดทีหลังแล้วกัน เอ๊ะเราก็อัปเกรดได้นี่หว่ามีอันนี้คือค่าอัปเกรดครับ อัปเกรดไปเลยนะ เออรวยๆอย่างเควินแน่นอนอยู่แล้วมานี่มานี่ อ๋อโอเคโอเค ชึบกำลังดูอยู่ว่ามันครอบคลุมยังไงนะครับตัวหุ่นโอเค นี่ bot ไม่ได้ bot จะไป โลกนะครับก็ คิดซะว่ามันเป็นเอ่อ แมตช์ tutorial ง่ายๆอะไรอย่างนี้เนาะ ปัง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 ยิงไปเลยนะครับ ก็อัปเกรดอีกได้ไหมไม่ได้ปีสิบสองแล้วนะครับ สร้างใหม่สักอันหนึ่งเนาะน่าจะได้ว่ะ
Don't shoot into space.
จบ
That's an order.
โอเคมาตรงนี้แล้วกัน ชึบเดินมาโอเค จัดไปเลยแล้วก็เอา หุ่นอีกอันหนึ่งแล้วกันครับ
We need you, little one.
มานี่มาเฝ้าไว้สองฝั่งนะฮะ ตุ้ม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  เรียบร้อย มีอะไรเต็มไปหมดเลยวะเนี่ยนี่คืออะไรเนี่ย เศษกระดาษนะครับผ้าเหรอผ้าเช็ดโต๊ะเนาะ ก็อ่าศัตรูตัวใหม่เนาะเขาบอกว่าจะเป็น big bot หุ่นใหญ่นะครับจะช้าหน่อย อ่า Lead you army อ๋อโอเคก็เอาหุ่นใหญ่แล้วก็ ถ้าเจอหุ่นใหญ่ก็ถ้ามันรอดก็เอามาตีนะครับประมาณนั้นเนาะ ชึบเดี๋ยวเราเอาเก็บอัปเกรดเลยกันเก็บเงินไว้อัปเกรดตรงนี้ไหม หรือว่าจะเร็วขึ้น แต่ damage มันเพิ่มแค่หนึ่งนะครับไม่ไม่คุ้มนะครับอันนี้กด damage เพิ่มห้าจัด
Protect yourselves.
จัดไป บัง ทหารก็จะยิงประมาณระยะตรงนี้เนาะเออเออ มันจะไปรอดได้ยังไงฮะ easy โอ้โหเยอะมาเยอะมาเยอะว่ะ เอ่อทหารจะตายไหมนะ ไอ้โดน damage เอื้อโอ้ยตายนะครับ no ทหารผมทหารเขียวกันเป็นศพแล้ว อ่าอันนี้ ไม่มีเก็บไว้ก่อนนะครับ เควินเอ้ยทหารเขียวมาด็อกด็อกแดกแดกอยู่ตรงนี้ก่อนแล้วกัน จะได้ยินสองยิงสองฟากไปเลยเนาะโอเค ปัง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  เออ <laughs> นี่ นี่เอาไว้เออ ไม่ไม่ เอื้อ โอเคเว็บสุดท้ายเห รอ
Oh, that's awesome!
เยี่ยมไปเลย
That was an easy victory, little friend.
นี่มันชนะ กันง่ายมากนะครับ
Cookies are ready, Kevin.
โอ้แม่เรียกไปกินคุกกี้นะฮะไม่รู้ว่าทุกคนจะ ได้ยินเสียงเกมหรือเปล่าเนี่ยแต่ว่า
I'm coming, Mummy! I'll be right back, my little friends.
เสียงเพลงน่าจะกลบเสียงพูดไปเนาะเดี๋ยวไป เพิ่มเสียงให้หน่อยแล้วกันเนาะ อันนี้คืออยู่ใน Messy Bed ก็คือเตียงยุ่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 งนะครับ เอาละมีคุกกี้ก็มากินบนเตียงเลยนะครับโอ้ยโอ้ย
Mmm,
อืมเปื้อน
these cookies are delicious.
แม่ไม่ด่าเหรอครับ เดี๋ยวนะ เพิ่มเราปรับเสียงก่อน ชึบชึบชึบอยากได้เสียงเควินเยอะๆนะนิดสักนิดนึงแล้วกัน ประมาณนี้แล้วกันนะครับเผื่อทุกคนจะได้ได้ยินเสียงน้องก็อันนี้คืออะไรครับเนี่ย attacking อ่าสามารถชนะเกม early ได้ด้วยการเอาทหารไปโจมตี base เหรอครับ น่าสนใจน่าสนใจ ว่าไว้ก่อนละกัน อ่าอันใหญ่นี่เอาไว้ cannon ตรงนี้แล้วกันนะฮะชึบ แล้วก็สองฝั่งนี้
Here you are.
เป็นอันนี้ละกัน
Here you are.
อ๋อจัดเลย แล้วก็ที่เหลือเอาเป็นทหารนะครับก็เอามาแปะไว้ประมาณสองฝั่งนี้น่าจะได้เนาะ โอ้
You'll see the best commander ever.
ทหารสไนว่ะก็
The best defense is to attack.
เอามา ยิงไกลไหมเนี่ยโอ้กว่าจะไปถึงนะครับ รอ
Best defense is to attack.
ผมนี่รอแย่เลย ยิงอ่า คือคานกระดึบกระดึบไปเออไม่รู้ damage เท่าไหร่มันไม่บอก
Come here.
โอเคเก็บเงินไว้อัปเกรดเอ่อ tower แล้วกัน ไปเลยครับเร็วๆเลยครับ น่าจะไกลเกินอ่ะ snipe น่าจะยิงจากระยะนี้น่าจะถึง ไหม snipe น่าจะยิงไกลอยู่ถ้ามาตรงนี้ก็อาจจะยิงประมาณระยะประมาณนี้นะครับ
Ha!
เฮ้ยเฮ้ยเร็วเอ่อคิดเร็วครับคิดเร็วคิดเร็วคิดเร็ว อันนี้คือมีโดรนบอทซะด้วยนะฮะ โอเคแต่ว่าไม่มีอะไรนะครับไม่มีเงินนั่นแหละประเด็นนะฮะ ซื้อไม่ได้ โอ้ยหยุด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 มานี่มานี่มานี่ อ่าได้ได้ได้ ผมต้องผมต้องหรือเปล่าวะ
I was looking for you.
ต้องหรือเปล่าวะ ฐานมันจะโดนมันจะโดนยึดเอานะครับโอเค อีกสักหน่อย เอ้ยอ๋อตะไนเราแตกไปแล้วล่ะหนึ่งตัว ผมว่าสร้างทหารมันไม่ค่อยคุ้มเลยว่ะผมว่านะ สร้างป้อมดีกว่า
We need you, little one.
ชึบไป วันนี้คือ Army Information Right click on your tower or soldier button อ๋อ ป่าได้ด้วยเหรอครับ ต้องอ๋อเดี๋ยวรอมีเงินก่อนนะจะ อ่า
Get him!
Low health average speed explosive damage low health very slow movement very high damage slow shooting speed โอเค อ่าไปนี่มาตรงนี้ไหม ก็ เหลือกี่เวฟไม่รู้ไม่แน่ใจนะครับ Spider Bot เก็บเงินไว้ก่อนเผื่อเหตุฉุกเฉิน ปิ้ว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 
Oops!
อ่า โอเคได้อยู่ เออเกือบตายไปแล้ว Preparation time อัปเกรดอันนี้แล้วกันนะผมว่าหรืออัปเกรดไอ้ปืนใหญ่นี่ดีวะสี่สิบเลยอะโคตรจะแรงนะครับเอาเอานี้กัน หกสิบเลยเหรอเดี๋ยวอัปเกรดต่อแล้วกันนะเกรดเป็นสิบสี่นะครับ <laughs> อย่างแรง ผมละชอบจริงๆ ชึบชึบ
Come on, my friends.
อ๋อมันไม่ยิงตัวอยู่ข้างบนเนาะตัวบินได้ยิงไม่ได้นะครับ ชึบชึบชึบ ยิงตัวนี้ดิ อ่า อ๋อ Preparation time ปึ๊บปึ๊บก็ สิบสี่ได้พอดีเลยครับ หกสิบ damage โอ้โหป้อมปืนผมว่า ก็จะใหญ่แต่หัวเควินมันบังว่ะเป็นแสงบังนะครับ ห้องนี้ก็ห้องนอนอ๋อ part ที่แล้วเรานะเอ้ย battle ที่แล้วเราเล่นตรงนู้นเนาะก็ย้ายมาเล่นบนเตียงแล้วไอ้นี่คือน้องแมวนะครับน้องแมวของเควิน
Oh
โอ้ย
no! My tower!
ตกใจทำไมวะก็เคยเล่นไปแล้วครับลืมหมดแล้วนะครับว่า tutorial ลืมหมดแล้วนะครับว่า demo เล่นอะไรมาบ้างนะครับก็เลยจะกระตุกตักนิดนึงนะฮะ ชึบชึบแฉทิ้งได้ไหม มุมว่ะมุมทหารยิงไว้ครับอ่ายิงแล้วมันแบบว่า
Need you, little one.
เฮ้ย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 อ๋อ กำลังจะพูดว่าโดนยิงแล้วมันแบบว่ามันจะ stun ไปแป๊บหนึ่งด้วยเนาะ ตัวแมงมุมเมื่อกี้นะครับ ผมว่าอันนี้มันต้องว่ะ อันนี้เหรอฮะก็ถ้าไปข้างบนก็คงยิงได้อยู่แล้วนะ อยากเห็นเลเวลสามแล้วสิ อืมอืมอืม เอา wave สุดท้ายแล้วเนาะดู wave ตรงนี้นะครับลืมไปเลย อ่าฮะยิงไปครับสไนหุ่น
Kill them all!
สุดท้ายแหละครับเป็นประมาณว่า mini bot สิบเจ็ดตัวโดน bot สิบหกโดน bot เยอะนะเนี่ย big bot สี่ spider bot ก็ เดี๋ยวรอยิงข้างในนั้นได้สักหนึ่งดาวก็มาเกียรติตรงนี้แล้วกัน ได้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  ได้ดาวแล้วอัพเกรดเลยครับเป็นเอ่อมีรั้วลวดหนามสองชั้นนะครับ มีทำไมก็ไม่แน่ใจ อ่ายิงกันไป ยิงแบบฟ้านะครับอันนี้คือยิง normal โอเคปัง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  กดเร็วสองเท่าความเร็วสองเท่าแข่งกับเวลาครับตอนนี้ เอื้อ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  อ่าเรียบร้อย
Oh!
Wave are over นะครับ
Yes! We won again, my little friends!
น้องเควินอยู่ฝั่งทหารเขียว
Ha!
เหมือนได้ยินเสียงหัวเราะมาจากไหน
Who made that sound?
เควินเริ่มหลอนๆละอันนี้คือ เลเวลสาม Old Friend น่าจะจบตรงนี้ไหม demo ก็คือน่าจะด่านนี้นะครับ จบด่านนี้เราก็จะได้เล่นแบบว่า อาจจะช้าลงอะไรประมาณนั้นเนาะ ดูก่อนดูก่อน
Hmm,
อืม
no, that sound couldn't have come from this.
Best cat ever เมื่อมือ เป็น แมวร้องแมวหัวเราะนะครับเออ พอที่แล้วเนาะที่แบบว่าน้องจะงงงหน่อย ใครหัวเราะฟะอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
I need you!
Mortar with รัก cannonball จัดไปเลยครับ
Right here.
ก็สองฝั่งนี้ผมเอาเป็นแบบนี้ดี ไหม
We need you, little one.
สลับดี ไหมแบบว่าอันนี้
I need you.
แล้วก็อันนี้
It fits here very well. Here you are.
ชุด อ่าอัปเกรดดีไหม อัปเกรดอัปเกรดอัปเกรด
We need you, little one.
อัปเกรดเหรอครับ
Protect you.
ยี่สิบแปด same โอเค จริงๆอยากอัปเกรดไอตัว cannon ใหญ่นี่เนาะ อ่า นี่คืออะไรเนี่ย Tower Priority you can make tower more useful by change the priority mode ได้ด้วย โอเค High Head Health Low อ่าตัวนี้เอา ตรงกลางเอหน้าสุดแล้วกันเนาะมันจะยิงแล้วช้าด้วย อันนี้ ยิง High Health นะครับ ก็คือเลือดสูงสุดนะครับ อันนี้ก็ยิงตัวที่อยู่หน้าสุดนี่แหละ น่าจะได้นะครับ เฮ้ย อันนี้อะไรเนี่ย
Come here!
Machine Man High Health Slow Movement Speed Low Damage Low Damage เหรอครับ Fast Shooting Speed โอเค
You shall not pass!
You shall not pass โอเค โอเค เดินช้าขอโทษ ยิง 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 โห โอ้โห ต้องเอาเพิ่มปะเนี่ย ถ้ามาอยู่ไปตรงนี้นะฮะ โอเค เก็บเงินไว้ก่อนเก็บเงินไว้อัปเกรดพวกพวกป้อมไปก่อนเนาะ ต่อไปเป็นอะไรนี่ shorter bot นะฮะมันจะยิงสวนเราได้แล้วนะครับ มันจะเดินช้าๆหน่อย โอเคประมาณนี้ อ่า มีประโยชน์ มีประโยชน์ ตัวนี้เนาะ ยิง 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 อ่า นัดเดียวก็น่าจะตายแล้วนะครับ ตัวนี้ โอเค ขอปืนใหญ่นี้แล้วกัน น่าจะดีสุดแล้วแหละแบบว่าเพิ่ม damage แล้วก็ speed ด้วยเนาะ หรืออันนี้ อันนี้ก็เราก็น่าจะได้นะครับ ตึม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  ไป โอเค ระยะนี้
Ha!
ระยะนี้ก็ถ้ามันหลุดมาจากไอ้ป้อมปืนพวกนี้เราก็น่าจะใกล้ตายกันแล้วแหละ อ่า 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 ตั้งระเบิด ระเบิด โอ้ย โอ้ ไม่ดีแล้ว ไม่ดีแล้ว เออ Machine Gun Man ไม่
I need you!
ทันเปล่าวะ เอาตัวหนึ่งก็ยัง โอ้โห เปลืองสัตว์ เปลืองสุดๆนะครับ <laughs> โอ้ยโดนเสียไปแล้วนะครับ
Protect yourselves!
มันจะบุกมาแล้ว สาม จริงๆเราบุกเข้าไปได้นะ แต่ว่าทหารมันไม่รู้อะ ต้องทำยังไงนะครับ ทหารมันกระจอกมากเลย ไป
I need you!
อ่าหน่อยก็ได้ เอาเพิ่มสัก เวฟละตัวแล้วกันเนาะ ละตัว เวฟละตัว เดินมา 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 นี่คือหุ่นใหญ่เหรอครับ เมกะบอท แปดร้อยเลือด อ่า อัปเดตตรงนี้ได้เป็น fast speed เนาะ เหลืออันนี้เลย เอ่อ สี่สิบ ก็น่าจะดีนะครับ fast ด้วยนะ ชึบชึบ ยิงมัน มีกระป๋อง ปัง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  ปัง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  Preparation time ฟึบฟึบ ก็เดี๋ยวเก็บเงินไว้เปลี่ยนแล้วนะครับ สิบสาม น่าจะได้ ต้อง ต้อง ต้อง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 
Fire!
อ่า ใหญ่ขึ้นหรือเปล่าวะ อันนี้ อ๋อ มันไม่ยิงโดนฟ้าด้วยวะ
Come here!
อ่ะ เดี๋ยวระเบิดครับ ตัวระเบิด ระเบิด ระเบิด อ่า ปาระเบิด <laughs> ย่องครับ ย่องมา ย่องมา ระยะมันไกลไหมเนี่ย ไกลอยู่เนาะ เอาอยู่มุม หน่วยเสริมข้างหลังแล้วกัน ระยะค่อนข้างจะไกลนะครับ จุกตัวไว้ตรงนี้นะครับ ตรงนี้เลยแล้วกันชึบ
Take the shot!
อ่า ปาระเบิดไปแล้ว ปาระเบิดไปแล้วไหนวะ โอเค preparation time ก็เอาต่อเลยแล้วกัน ชึบ แล้วก็อัปเกรดตรงนี้ต่อนะครับก็น่าจะได้ สิบสี่หน่วยไม่รู้ว่าจบเวฟมันได้เวฟแล้วเท่าไหร่วะ มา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 เฮ้ยทหารไม่ชินกันผมจะได้
Kill them all!
ไปแหละมันเข้าไปจะส่องวะเฮ้ยจะแพ้เหรอ เดี๋ยว เดี๋ยว
I trust you.
โอ้โห แพ้มาทุกคน
No!
ไม่
I will beat you next time, little bots.
แต่ว่าจะเล่นให้ประจบซะหน่อยนะครับ แพ้เฉย เอาใหม่นะเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ต้องมาเน้นที่อัปเกรดป้อมละทหารเนี่ยมันกระจอกกระจอกกันไปครับกระจอกกระจอกมาก
Right here. We need you, little one.
ไม่เอาทหารแหละ เดี๋ยวไปเร็วเลยแล้วกัน
Oh, I'm looking for you. Get out, loser! No, I will beat you next time, little bots.
ชีต
Take the shot!
ทำไมมันยากวะ ทำไมมันยากวะทุกคน ไม่เครกแล้ว
No! I will beat you next time, little bots.
นี้ถ้าเราอัปเกรดก็จะไกลขึ้นเนาะ ก็จะยิงไปถึงประมาณคอขวดพอดีนะครับ เฮ้ย
No! I will beat you next time, little bot.
เครียดนะผมอะเครียดเลย
I need you! This position is pretty good.
อืม pretty good นะครับ pretty good pretty good
Come here.
pretty good good โอเค
We need you, little one.
หัวย้อนแย้ว
Right here.
เน้นเลยแล้วกัน
I need you.
อย่าให้มันผ่านมาได้ครับ อ่ะอย่าให้มันผ่านมาได้อ่ะโอเค
Here you are. Get him.
เควินเล่นผ่านได้ไงวะ air unit air unit ที่เหลือก็ยิงปกตินะครับโอเค ก็อ่ะแปะเลยแล้วกัน
We need you, little one.
โอเค ก็อ่าป้อมเต็มแล้วเนาะก็เก็บเงินไว้อัปเกรดแล้วกันครับเอาอัปเกรดเลยแล้วกัน
Oh!
เอ๊ ไม่ดีเลย ไม่ดีแล้วครับ ไม่นะ ไม่นะโอเค อ่าหุ่นไหนวะตรงนี้น่าจะยิงเยอะกว่าเนาะตรงนี้แหละ เออ โอ้ย
Protect you.
มันเป็นเกมเครียดตั้งแต่เมื่อไหร่วะเนี่ย Toy Shire โอ้ยผมน่าเครียดเลย ปวดหัวละ ไป ชึบชึบชึบไหวไหวไหวโอเคเฮ้ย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 ไหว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 แหละไหวแหละ เชื่อมั่นในป้อมของเราโอเค เกตป้อมเกตป้อมโอเคระดับสองให้หมดแล้วครับ มาไว้สุดท้ายนะครับโอ้ผลงานดีนะครับที่ไม่มีใครบุกเข้ามาได้เลยนะฮะ โอ้ ต้องมาเจอบอสอีกแล้ววะ บอสนะครับมันหุ่น หุ่นเมมฟิส ชึบชึบ หลังๆไม่น่าถึงอ่ะเอา ข้างหน้าไหม เฮ้ย
I don't even remember these toys.
เฮ้ย อ่าแล้ว อืม
Memphis X three nine five zero.
เมมฟิส X สามเก้าห้าศูนย์ปฏิบัติงานนะครับ มันแกะกล่องตัวเองออกมาได้เลยนะฮะ เอาละ เอ่อตัวนี้ต้องทำไงนะก็ ปล่อยนี้ยิงไปแล้วเนาะ มันมาอย่างช้าๆครับ เปาะแปะเปาะแปะเปาะแปะได้ดาวแล้วแล้วก็เราสามารถอัปเกรดได้นะครับแล้วก็สร้างหุ่นมาตีเนาะ
I was looking for you.
แล้วก็
We need you, little one.
เอาหุ่นสไนก่อนแล้วกัน
Shot free.
Green.
ตรงนี้น่าจะถึง
What a miserable color.
นะครับ ระยะตรงนี้เนาะ
How about this?
บุก
Come here.
โอ้ย เจอเกตวอเฮียเฉยเลยครับ จบแล้ว ยิงตัวหลังก่อนนะครับตอนนี้ไม่ได้เลย เออเอานี่
How about this?
แล้วก็อันนี้คือสั่งให้มันบุกเนาะ ทหาร
Everything is so green.
เข้าระยะยิงเป็นหลัก
Disgusting.
อ่ามัน มันเอาเก็บสไนผมก่อน
Come on, my friend. How about this?
Charge!
ยิงซะเลย ทหารราบไปแหละ
I was starting to rust in the box, Kevin.
ไอวัสตาทุรัสอินโอเคมันบุกเข้ามาแล้วว่ะเอาทหารแบบว่า
I trust you.
มาชีน
Is this all you can do?
มาชีน มาชีนกัน
I was looking for you.
อ๋อ machine gun ผมจะจะแพ้แล้ว
It's been a long time since we played together,
ล่ะ จะแพ้แล้วเหรอเนี่ย
hasn't it, Kevin?
ไม่ machine gun
Attack.
อัด machine gun อัดเข้าไปครับ อัดอัดด้วย machine gun ไม่อย่าตาย ไม่ อยากเล่นใหม่อีกรอบ
How much did you pay for these, Kevin?
ไม่อยากเล่นใหม่อีกรอบ
Everything was fine before you guys came.
ปุ๊บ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 ได้อยู่นะผมว่า เอา machine gun อัดเข้าไปครับอัดเข้าไปอีกอัดไปอีก
I'll break them into pieces.
ไม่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 เออ
No, you can't kill me.
อ่ะ
Oh, come on!
Let's begin.
เทปก็
No,
Oh, don't do it.
that's enough.
เด็ดทิ้งซะเลยนะครับเด็ดสองฝั่ง ทำไมมันยากวะ เหนื่อยเลย เหนื่อยเลยผม ต่อไปเป็นด่านเอ่อห้องซักผ้าเหรอครับ อันนี้ก็คือจะมีน้ำมากเกินไป ก็จะมีน้ำอยู่ในอ่างอาบน้ำหรอ
Hmm,
ห้องอาบน้ำเล่น
I wonder how this machine works.
ดีไหมหรือไม่เล่นดี เออแล้วค่อยแล้วทำไมเอาปลั๊กไปเสียบอยู่ในห้อง
Ha ha! I hope my mom won't be too mad at me.
อืม ไอ้ไอ้เควิน หวังว่าทุกอย่างจะเป็นไปได้สวย หวังว่าเครื่องซักผ้าน้ำจะไม่รั่วนะครับ ไม่งั้นแล้วก็ นี่คืออะไรอะ หุ่นดอเหรอครับโอเค แต่ว่าแต่ว่าแต่ว่านะครับ วันนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันเนาะก็ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันนะครับ ก็เราไว้เจอกันใหม่ ด้านหน้านะครับ มันตัวเกมก็มีแบบให้เล่นหลายด่านเนาะแบบว่าเลือกเลเวลเล่นก็ได้เอาเลือกเลเวลเล่นเอาก็ได้นะมีโหมด Creative Mode ก็คือเหมือน เหมือนสร้างด่านแล้วก็เอาไปลงแบบ
Once upon a time in
Steam Workshop อะไรเงี้ยให้คนอื่นมาโหลดเล่นเอาก็ได้เหมือนกันเนาะ
lived a kid named Kevin.
ยังไม่เคยเข้าเหมือนกันแต่ว่าน่าจะเข้าใจตามที่เข้าใจก็น่าจะเป็นประมาณนั้นนะฮะ
His father bought him new soldier toys.
อันนี้อันนี้เออมันรออัปเกรดนะครับไม่ไม่ต้องพูดมาก็ได้นะฮะ
For old toys, there ain't more joys. Oh, Kevin, won't you
งั้นก็วันนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับแล้วเจอกันใหม่วันหน้าครับ
remember? They've been with you since the day of birth.
ก่อนก่อนครับผม บ๊ายบายครับ
Now they gather dust and mirrors forgotten. In the garage,
เฮ้ ย
they sleep in the dark.
สอง เรา
They rally.